คำสอนของพระบรมศาสดาท่านทรงเน้นเรื่องอะไร หัวใจของพระพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าแก่นของพระพุทธศาสนานี่อยู่ตรงไหน พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เกี่ยวกับเหตุและผล มีบาลีรองรับว่าเยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโต นิโรโธจะเอวังวาทีมหาสมโณ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงให้เห็นว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดธรรมเหล่านั้นมาจากเรื่องอะไร ใครเป็นคนทำให้เกิด และพระองค์ก็ยังทรงบอกอีกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะดับธรรมเหล่านั้นได้อย่างไร คำว่าธรรมเหล่าใดของพระองค์หมายถึงธรรมสามฝ่ายในใจเราประกอบไปด้วยธรรมภาคขาว ภาคกลาง และธรรมภาคดำ ธรรมขาวหรือธรรมภาคขาว เป็นธรรมของพระหรือธรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล หรือกุศลธรรมมาเป็นธรรมของฝ่ายสัมมาทิฏฐิ ส่วนธรรมดำหรือธรรมภาคดำเป็นบาปอกุศล เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอกุศลธรรมมาเป็นธรรมของมารเป็นฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธองค์ทรงแสดงเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดธรรมเหล่านั้นว่ามีสาเหตุมาจากอะไร ใครเป็นผู้ทำให้เกิดธรรมเหล่านั้น และเราจะสามารถดับธรรมเหล่านั้นได้โดยวิธีใด กล่าวโดยสรุปพระองค์ก็สอนเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ ว่าทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนเกิดได้อย่างไรใครเป็นผู้ทำทุกข์มาให้ นอกจากนั้นท่านก็ยัง บอกวิธี ถึงการดับทุกข์ว่าทำอย่างไรทุกข์จึงจะหมดไปจากจิตใจของเรา พระองค์ได้ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วนำมาสั่งสอน ให้แก่ชาวโลกให้รู้ว่า บาปหรืออกุศลเป็นผู้ทำทุกข์และสมุทัยมาให้ บุญหรือกุศลเป็นผู้ทำนิโรธและมรรคมาให้ นอกจากนั้นพระองค์ยังมีพระธรรมคำสอนอีกสามข้อไว้ให้ชาวโลกประพฤติปฏิบัติดังนี้คำสอนข้อที่หนึ่งไม่ทำบาปทั้งปวงบาปถ้าทำ เขาก็ทำทุกข์และสมุทัยมาให้เขาในที่นี้หมายถึงมารหรือฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ คำสอนข้อที่สองพระองค์สอนว่าให้ทำการกุศลทุกประการให้บริบูรณ์ บุญหรือกุศลทำแล้วพระบรมศาสดาก็ทำนิโรธและมรรคมาให้ คำสอนข้อที่สามเรื่องการทำใจให้สว่างใสนับว่าสำคัญยิ่งนักเพราะถ้าทำใจให้สว่างใสได้ทำให้นิโรธและมรรคมีพลังทุกข์และสมุทัยไม่สามารถเข้ามาครองจิตใจของเราได้ นี่คือหัวใจหรือเรียกว่าแก่นของพระพุทธศาสนามีอยู่แล้วในคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงนำมาสั่งสอนให้แก่ชาวโลก การที่เราได้เกิดมาในโลกนี้ซึ่งเป็นที่สร้างบารมีนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลมันมหาศาลของพวกเรา อย่าเสียเวลาไปเรียนอย่างอื่นที่ไม่ใช่คำสอนของพระบรมศาสดา เราเราท่านท่านเหลือเวลาอยู่ในโลกนี้อีกน้อยนิดมากไม่เกินร้อยปีก็จะต้องจากโลกนี้ไปแล้ว อย่าทำมาหาเงินอย่างเดียวเราต้องสร้างบุญบารมี ควบคู่กันไปด้วย บารมีที่สร้างก็ไม่ต้องใช้วัตถุปัจจัยอะไรมากมายแต่เกิดบุญเกิดกุศล มหาศาล พระพุทธองค์ทรงแนะนำแนวทางในการสร้างบุญบารมีไว้ให้แก่ชาวโลกไว้เป็นสิบสายทางที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบมันประกอบไปด้วย หนึ่งบุญเกิดจากการอนุโมทนาบุญสองบุญเกิดจากการขวนขวายในกิจการงานที่ชอบ สามบุญเกิดจากการเห็นตรงตามคำสอนของพระบรมศาสดา สี่บุญเกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ห้าบุญเกิดจากการแสดงธรรม หกบุญเกิดจากการให้ส่วนบุญ เจ็ดบุญเกิดจากการบริจาคทาน แปดบุญเกิดจากการรักษาศีลเก้าบุญเกิดจากการเจริญภาวนาและสิบบุญเกิดจากการฟังธรรม